ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับมดนะคะ ในช่องมด ณปภัชอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเชื่อว่าทุกคนก็คือเห็นชื่อคลิปแล้วเนาะว่าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาทำ Get Ready with me แต่ว่าเราจะทำใน Edition ที่เป็นแบบ Cabin Crew Edition นะคะ นั่นก็คือในเวอร์ชั่นของแต่งหน้าไปทำงานของมดนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ ตัวที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Neatly Daily Toner Pad นั่นเองนะคะ มันจะมาเป็นกระปุกเนาะแล้วมันจะเป็นแบบ pad อยู่ข้างในแล้วมันก็จะมีแบบน้ำโทนเนอร์อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ไปบินไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้สกินแคร์ที่จะดูแลเรื่องของความชุ่มชื้นนิดนึง เพราะว่ามันจะแห้งอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเติมความชุ่มชื้นนิดนึง แล้วแบบตัวนี้เนี่ยของ Neatly เนี่ยแบบเป็น toner pad ที่แบบฉ่ำสุดใจ นี่คือเช็ดทั่วหน้าแล้วมันยังไม่หายฉ่ำเลยอะเราก็จะใช้เนี่ยตรงเนี้ยมาโปะตรงนี้หน่อย เพราะว่าช่วงนี้ตรงช่วงนี้ใช่ไหม ช่วงนี้ตรงบริเวณช่วงนี้ เออพูดที่เคลียร์ตรงช่วงนี้มันแห้งเราก็เลยจะชอบเอาอันเนี้ยมาโปะ ถ้าใช้ตอนกลางคืนมันจะดีมากนะเพราะอะไรรู้ปะเพราะเวลาใช้อ่ะมันสามารถโปะเป็นแบบนี้ได้เลยเว้ย มันเป็นแบบมันแมสในตัว ตัวที่สองของเรานะคะ เราก็จะใช้ที่เป็นน้ำตบเนาะนั่นคือตัวนี้เลยค่ะ Origin Mega Mushroom นะคะ Soothing Treatment Lotion นั่นเองค่ะ ชอบใช้ตัวนี้มากเพราะเรารู้สึกว่าเราจะเจอแบบสภาพอากาศที่มันแบบทำร้ายผิวนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าผิวมันต้องการแบบการปลอบประโลมผิวด้วยในระดับหนึ่งเราก็จะชอบใช้ตัวนี้ ตัวต่อไปที่เราใช้เนี่ยจะใช้เป็นเซรั่มนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราเพิ่งไปซื้อมาแล้วก็ลองใช้นะคะ นั่นก็คือ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ Madagascar Centella Hyalu Cica Blue Serum นั่นเองค่ะ คือเราเราชอบของแบรนด์ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ใช่ไหมเราก็เลยลองซื้อตัวนี้มานะคะ แล้วก็ลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่าเออมันดีเหมือนกันนะเนื้อเซรั่มมันจะแบบ มันจะมีความแบบฟ้าฟ้า ใสๆจะซึมง่ายมากแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีเลยนะคะ จริงๆเนี่ยลายเนี่ยของ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยที่เป็นแบบ Hyalu Cica เนี่ยชื่อมันก็บอกแล้วว่า Hyalu นั่นคือ Hyaluronic Acid นะคะ ช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ตัว Cica เนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวนั่นเองเนาะอ่ะหลังจากที่ลงเซรั่มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงครีมกันต่อเลยนั่นก็คือตัวนี้ค่ะของ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ Madagascar Centella Cream นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะ เวลาเราทาครีมเนี่ยเราจะไม่แบบอย่างนี้นะ เราจะแบบปาดออกตามกรอบหน้าเห็นปะเวลาทาต้องดึงนะคะ ดึงหน้าจะได้ไม่เหี่ยว กันแดดนะคะ ตัวที่เราใช้เป็นประจำเวลาที่ ใช้ก่อนแต่งหน้านะก็คือตัวนี้แหละค่ะ Biore ยู วี Light Up Essence เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่บวกนั่นเองนะคะตัวนี้ค่ะ เราเป็นคนที่ใช้กันแดดเยอะมาก เพราะรู้สึกว่ากันแดดมันเป็นแบบมันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้แล้วมันต้องแบบต้องใช้ทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน คือเอาจริงต่อให้แบบตอนเช้าตื่นมาอยู่บ้านอะเราก็แนะนำให้ทากันแดดนะ เพราะว่าเนี่ยแสงฟงแสงไฟอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็ทำร้ายผิวเราได้อะเวลาเราลงกันแดดสองข้อนิ้วสองนิ้วแบบนี้ แล้วก็วนอะอย่าตกใจนะคะถ้าวอกเดี๋ยวมันจะดีเอง เกลี่ยมาที่คอ เห็นไหมพอเกลี่ยแล้วดี แล้วก็กันแดดตัวนี้เนี่ย ตามชื่อเขาอะคือ light up ก็คือเหมือนแบบให้หน้ามันแบบ อ่ะ ทีนี้ก็คือสกินแคร์เรียบร้อยละ มา ถ้าเกิดเวลาเราแต่งหน้าไปทำงานเนี่ย เราก็จะแบบเอาความแน่นนิดนึงนะคะ ตัวแรกที่เราจะลงเนี่ย เราจะลงเป็น cushion นะคะของ Laneige ค่ะ Neo Matte Cushion ค่ะ เราใช้สีเบอร์ ยี่สิบสาม เอ็น นะคะ แต่เราจะไม่ลงเยอะนะ เราจะไม่ลงให้มันแบบรู้สึก cakey อะที่เราเลือก finish เป็น matte อะเพราะว่าเราอยากได้ความติดทนนานแล้วก็ความ matte ด้วย เพราะว่าเราไปทำงานบางทีเจอสภาพอากาศอะไรเงี้ย เราอยากได้ตัวที่มันแบบให้มันแน่นๆ แต่ก็ไม่ได้หนักหน้านะคะ ลง cushion กันแล้ว ขอทาลิปมันหน่อยดีกว่า ขอทาลิปมันหน่อย เราใช้ของตัวนี้เลยค่ะ Country and Stream นะคะ Natural Honey Lip ค่ะ แล้วก็คอนซีลเลอร์ เอาจริงๆแล้วก็มีสิวนะ คืออย่างนี้เว้ย มันมีเรื่องราว คุณเห็นสิวเม็ดนี้ของดิฉันไหมคะ เมื่อวานดิฉันล้างห้องน้ำ เปิดฝาทงฝาท่อล้างห้องน้ำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยกำลังจะปิดฝาท่อ แล้วจังหวะปิดฝาท่อเนี่ย คือมันจะต้องกดลงไปเพื่อที่จะให้มันเข้าล็อกดังกริ๊กแต่เราก็กดกริ๊กลงไป สักพักหนึ่งพอหลังจากที่เสียงกริ๊กปุ๊บสิ่งที่มันกระเด็นขึ้นมาคือน้ำท่อ มันกระเด็นมาโดนตรงนี้ ตรงนี้เลย ตรงที่เป็นสิว มาค่ะ เดี๋ยวเราลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ เราใช้ตัวนี้เลยค่ะ ตัวประจำของเรานะคะ NARS Radiant Creamy Concealer นะคะ เราใช้สี Custard นั่นเองนะคะ เราจะลงแบบแค่เฉพาะบริเวณใต้ตานะ ถ้าเกิดแบบเรามีแบบตรงจุดไหนที่เราอยากใช้คอนซีลเลอร์กลบก็กลบได้เลยนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย มีตรงนี้จะขึ้น พูดไม่ทันขาดคำเห็นรอยแดง แปะนิดเดียวพอ หลังจากลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใช้เป็น brush นะคะ เราใช้เป็นตัวครีมก่อนนะ ตัวนี้ที่เราใช้บ่อยๆเลยก็คือ Bobbi Brown Pot Rouge for Lip and Cheek นะคะ เราใช้สี Powder Pink ตัวนี้เลยสีนี้ เราจะใช้นิ้ว warm product เขาหน่อยเนาะ warm นิดนึงอะ จริงๆอ่ะเวลาเราแบบแต่งหน้าไปบินเราจะตื่นมาเช้ามากเลยนะเพราะว่าเรารู้ว่าการเตรียมตัวการแต่งหน้าของเรามันใช้เวลาสมมติ report สักแบบเที่ยงก็จะออกจากบ้านประมาณ สิบเอ็ดโมงเพราะเผื่อรถติดต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะตื่นมาสักแบบเก้าโมงครึ่งอะไรเงี้ยเก้าโมงเก้าโมงครึ่งหลังจากลงแก้มเสร็จปุ๊บ ลงแป้งละกันลงแป้งลงแป้งเราจะใช้แป้งของ Happy Sunday ค่ะตัวนี้นะคะ Missus Potato Head คือเราจะไม่ใช้พัฟเราจะใช้เป็นแปรงเอานะคะแต่ว่าแบบพัฟของแบบ Happy Sunday อะคือนิ่มมาก อยากได้แบบความรู้สึกแบบลงแป้งนะแต่ไม่อยากได้แบบเยอะมากไม่อยากได้หนามากเพราะว่าคือ prep ผิวมาแบบฉ่ำ glow ขนาดนี้จะให้แบบมันลงปงลงแป้งน่ะนะไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนแปรงนะคะใช้แปรงแบบนี้ แล้วก็แป้งตัวเดิมนะคะลงใต้ตา เราจะไปที่คิ้วคิ้วนะคะเราจะใช้เป็นดินสอคิ้วนะคะโดยเราจะใช้ของ Cosluxe Rim Brow Pencil นั่นเองนะคะเราใช้สี Caramel เราจะใช้ตัวเนี่ย spoolie เนี่ย ปัดคิ้วก่อน เราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วเฉพาะแค่ช่วงหางคิ้วเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราจะใช้เป็นแบบปัดคิ้วแบบฝุ่นนะคะเราจะใช้ของ Kate Designing Eyebrow นั่นเองตัวนี้ค่ะเราจะใช้สีตรงกลางตรงนี้ ปัดไปเลยที่หัวคิ้ว แล้วเราจะใช้มัสคาร่าเปลี่ยนสีคิ้วนะคะเราจะใช้มัสคาร่าตัวนี้เลยค่ะ Heavy Rotation Coloring Heavy Rotation Coloring Eyebrow นะคะใช้ตัวนี้ค่ะ มาคิ้วเสร็จแล้วทีนี้มาตากันดีกว่าตาเราจะเริ่มที่ Eye Shadow ก่อนนะคะโดย Eye Shadow ที่เราใช้เป็นประจำทุกๆวันไม่ว่าจะเป็น Everyday Look หรืออะไรก็ตามก็คือตัวนี้เลยค่ะ ทรี ซี อี นะคะ Multi Eye Color Palette นะคะเราใช้สี Overtake ค่ะเราจะเริ่มจากหลุมนี้ก่อนหลุมที่โบที่สุดหลุมนี้แล้วก็ทาไปให้ทั่วเปลือกตา ใช้สีนี้นิดนึงแล้วกันสีตรงกลางนี้นิดนึง แล้วทีนี้เราก็จะใช้นิ้วของเรานะคะใช้นิ้วของเราใช้ตัว glitter สี ตาบนมาแล้วแล้วเราจะใช้แปรง หัวเล็กนี้นะคะเอาสีที่เป็นสีเข้ม สีนี้ของเรานะคะสีตรงกลางมาทาใต้ตา เสร็จแล้วนะคะเราจะใช้ ตัวนี้ค่ะสีนี้ค่ะสีอ่อนนะคะทาตรงหัวตาบริเวณหัวตาตรงนี้ แล้วเราก็จะใช้แปรง อันนี้นะคะ แป้งเราใช้เป็น Innisfree No Sebum Mineral Pad นะคะ แปะแป้งขึ้นมานิดนึง ปัดตรงช่วงใต้ตา ทีนี้เรามากรีดอายไลเนอร์กันดีกว่าค่ะ เราจะไม่ได้กรีดหนามาก แต่ก็จะให้แบบเห็นเป็นเส้นอยู่นะคะ เราใช้ของ Coslook เหมือนกันค่ะตัวนี้ค่ะ เราใช้เป็นสีน้ำตาลนะ ชอบใช้สีน้ำตาลมากกว่า มีใครมาชอบมีปัญหาเวลากรีดอายไลเนอร์แล้วแบบชอบกรีดหางตาไม่เท่ากัน นี่ไงล่ะมาแล้วหนึ่งขยับตา โอเคละควรจะหยุดควรจะหยุดควรจะหยุดเพราะถ้าเกิดเติมอีกมันก็จะไปอีกทีนี้มาปัดขนตากันดีกว่า ดัดขนตาปัดขนตากันจ้า เราใช้ของ Heroine Make Long and Curl Mascara Super Waterproof นะคะ ขนตาล่าง ไม่ปัด ขี้เกียจอ่ะตาเสร็จแล้วทีนี้มา bronzer กันดีกว่าค่ะเราใช้ของ Benefit Polar นะคะตอนนี้ เราเน้นกรอบหน้าค่ะ ไปค่ะ แล้วทีนี้เราใช้ตัวเดิมแต่เป็นแปรงแบบแบบนี้นะคะเพื่อที่จะงัดดั้งขึ้นมา ปัดแก้มกันดีกว่าปัดแก้มเราใช้ของนี่เลยค่ะ ทรี ซี อี Face Blush สี Rose Beige นั่นเองนะคะปัดไปตรงหน้าแก้ม แก้มเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาไฮไลท์กันนะคะไฮไลท์เราใช้ของ Hourglass นะคะ Ambient Lighting Powder นะคะเราใช้กับแปรง แบบนี้ฟาดไปเลยค่ะไฮไลท์ ทาปากกันดีกว่านะคะ ปากเราทา อันนี้ ทรี ซี อี Velvet Lip Tint นะคะเราใช้สี Twin Rose นั่นเองนะคะเราเป็นคนชอบทาลิปเนื้อ Velvet มากเพราะเรารู้สึกว่ามันติดทนแต่มันไม่แห้งจน matte เกินไปอ่ะเรารู้สึกว่าเราชอบตัวนี้มากเลย แล้วเราก็จะใช้แปรงมาเกลี่ยแปรงเกลี่ย แล้วเราจะทาข้างในให้เป็นสีแดงนะคะเราจะใช้ของ Roman A นะคะ Juicy Lasting Tint นะคะตัวนี้เราใช้สี Cherry Bomb นั่นเองนะคะมันจะเป็นสีแดงแบบแดงแดงทาแค่เฉพาะแบบข้างในปาก เอาละค่ะนี่ก็คือแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำผมกัน หวีผมก่อนอันดับแรกกำลังคิดอยู่ว่าวันนี้จะทำทรงไหนดีคือเอาจริงๆอะสายการบินเรามันเป็นสายที่แบบไม่นี่ได้ไงปล่อยผมได้ไงเดี๋ยวเราจะม้วนผมเราจะใช้ที่ม้วนผมของ Create Iron นั่นเองนะคะอันนี้สีขาวแกน แกนสามสิบสองตอนแรกจะบอกว่าจำแกนไม่ได้เราใช้แกนสามสิบสองนะคะเราจะใช้ความร้อนที่หนึ่งร้อยแปดสิบพอระหว่างที่รอนางร้อนนะคะเราจะใส่ออยผมกันกันความร้อนนะคะเราใช้ของ Miss Ong Sang นะคะ Perfect Serum นะคะเราใช้เป็นสูตร Styling นั่นเองค่ะคือตัวนี้นี่กลิ่นหอมมาก ใส่ออยเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวมาม้วนผมกันก่อนที่จะม้วนนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งผมก่อนเราจะประมาณสามชั้นนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสองฝั่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะเราจะเอาไอ้ตรงเนี้ยออกข้างนอกอย่างนี้นะ ออกข้างนอกอย่างนี้ แล้วก็หมุน อย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณสักห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เอานางออกมาแล้วก็ม้วนต่อ ม้วนฟึบ เกลียวมันจะยังร้อนอยู่เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเราปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้อันนึงมาเราไม่แน่ใจว่ามันหนาไปไหมแต่ตอนนี้คือเราไม่อยากให้แบบเราไม่อยากให้มันเป็นลอนที่แบบ อุ้ยร้อน ต้องบอกนะว่าเราไม่เคยชินกับการม้วนผมแบบกล้องแบบนี้นะอาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึง จริงๆอ่ะเชื่อป่ะทุกคนว่าจริงๆแต่ก่อนเราเป็นคนม้วนผมเองไม่เป็นเลยเว้ยต้องใช้เวลาในการฝึกนะคะ ปล่อยตามแสกนะคะ ข้างหน้าเนี่ยพูดตรงๆเลยนะว่าแล้วแต่อารมณ์จังหวะการหนีบดีไม่ดีในวันนั้น อย่างนี้เป็นต้น หนักกว่าเดิมอีก แม่เออแต่ได้อยู่เออทีนี้ถึงเวลาละถึงเวลาสางมาละ เราใช้มือสางก่อนฟึบ ฟึบ อาจจะเห็นว่าลอนมันจะไม่ได้แบบมันจะเป็นหยักๆหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะคลายอีกอยู่แล้วเราก็ใช้หวี เราจะใช้สเปรย์ของตัวนี้นะคะเป็น volumizing spray ค่ะ เอาละค่ะ เปลี่ยนชุดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ finish look ของเราเองนะคะ ทั้งหน้าผมเลยนะคะ นี่แหละค่ะ การเตรียมตัวไปบินครั้งหนึ่งทีเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้าง ยาวนานมากๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็สามารถที่จะลองไปแต่งตามกันได้นะในลุคนี้นะคะ ก่อนที่จะไปกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หมดกันด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูกันไปละ บ๊ายบาย